เอาปล่อยปล่อยจะพอตัวเท่านี่เป็น
แม่นค่ะให้ตัวเท่าค่ะ
เอฟหนึ่งเอฟ หนึ่งนะครับพี่น้องครับห้าหมื่นนะครับเท่านี่บดจัดครับพี่น้องตัวนี้ลูกของห้าสองศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องครับวัวพ่อพันธุ์เนื้อหาเดือนกว่าตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องอันนี้ลูกของพ่อได้ก็ครับนี่
ลูกแค่สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาเด้อหัวโล้นๆนี่นะครับว่าได้เห็ดเขาดอกนี่ นี่เนาะตัวเท่าใดก็แม่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นเก้าค่ะ
นี่ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องครับมาเอาเด้อ อันนี้สองสามหนึ่ง สองสามสองเป็นแม่ลูก เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับเนาะ
แม่ใส่เคเอฟสามหนึ่งไว้คือเก่าค่ะ
หันไถ่มาพี่น้องผมสิพาเบิ้งทางไถ่ทางนี้นะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนอีหลีตัวนี้
มาท่านได้ถึงสองขวบค่ะ
งอประทันถึงยี่สิบสี่เดือนครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่บักครับ หนังหนาตันลึกอ้วน นี่เอาตัวใหญ่ๆจังสิเท่าไหร่ครับแม่นี่
อยู่แสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พน้องนี่มาเบิง งัวจากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้เพิ่นกะได้มาใหม่หลายโตแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าหลาจากคลิปที่แล้วก็ออกไปหลายโตขึ้นกันครับพี่น้องครับกะสิมีโตใหม่หมุนเปลี่ยนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับสำหรับเปียกฟาร์มเนาะพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวใส่ใหญ่ๆมักงัวงามๆพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องครับก็มีทั้งงัวแม่ลูกทั้งงัวติดทองแล้วนะครับพี่น้องครับก็ถือว่า คันได้จากงัวฟาร์มนี้ไปนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าพันธุกรรมดีแล้วก็คุณภาพแน่นอนครับพี่น้องครับเอาบ่บอกหลายครับพี่น้องครับก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางแม่มวยกันครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้มีมาเห็นหลายคือเก่านะครับเนาะ
จ้าหลายตัวอยู่ค่ะ
มาไม่ก็หลายอยู่แม่นบ่ครับ
หลายอยู่ค่ะหลายโคมอยู่
อ่านี่นะครับเด้อเอาบลอซ่าครับเริ่มจากตัวนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องเอาตัวนี้รายละเอียดเป็นทองตัวใดก็ครับ
ตัวนี้เป็นตัวนี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ค่ะแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของซีไว้
ตัวแดงๆนี่ยืนอยู่นี่เป็นลูกของซีไว้ด้วยครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ตัวนี้ตรวจท้องแล้วนะครับเนาะ
จ้า ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้คือรับประกันท้อง
รับประกันทองนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวสีแดงเข้มดีนะครับลักษณะเป็นวัวขนยาวนะครับวัวขนแมวครับพี่น้องครับนี่แดงๆอันนี้อันนี้เขาเขาได้เห็นป่ะครับตัวนี้
อันนี้เขาเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่ค่ะ
อ่าเห็ดเขาอยู่นะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ
หมายเลข เอช เอส บวก ศูนย์สี่เก้านะครับพี่น้องครับนี่เด้อหลายๆคนว่าเอาเพิ่นคือว่าตีเบอร์งัวเอฟจังไดอันนี้ตีอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่อ่าตัวนี้ผิวมันๆครับอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเด้อนี่เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าขาหน้านี่ครับพี่น้องแล้วก็ศูนย์สี่เก้าอยู่นี่เด้อตัวนี้ส้นสูงกับสี่ร้อยสี่สิบบวกแล้วครับพี่น้องครับนี่ส่วนท้ายจิ้มดำๆนี่ครับเงาหางใหญ่ตามสไตล์เปียกฟาร์มนี่นะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่เนื้อหนังดีพันธุกรรมดีนะครับ
ศูนย์สี่เก้า อันนี้ขาเนี่ยแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้กีบเล็บสังเกตว่าน่าจะแต่งเหมือนทุกตัวเลยเด้อพี่น้อง
เล็บแต่งให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ สวยๆนะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งราคาคาโตครับบ่บ่หลายครับพี่น้องครับ
อันนี้ยูสิบห้าค่ะ
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับหนอกใหญ่นี่เยอะเด้อครับเด้อคือรับประกันทองนะครับพี่น้องก็อยากให้เขามาเห็นตัวจริงๆตัวเป็นๆอยู่หรอครับพี่น้องครับว่าในอ่าเปียกฟาร์มเนี่ยเพิ่นมีงัวแบบใหญ่ๆนี่ใส่ใหญ่ๆหลายเด้อครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็จะขึ้นยาวให้ที่เดียวเลยนะครับเด้อเพิ่นใส่เบอร์เดียวนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่เบอร์ของแม่มุ้ยกะสามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเด้อครับพี่น้องครับเอาไม่มีตำหนินะครับเนาะตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องครับเนื่องจากว่ามันหลายก็จะค่อยๆไปไว้ๆจังหน่อยครับพี่น้อง
ไปลูกไป
บ่มีตำหนิหรอกครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับเด้อ เอาอยากจะได้กับเขามาเบิ่งตัวเป็นๆตัวจริงๆให้เห็นก่อนครับพี่น้องครับ อ่ะไปลูก เดี๋ยวจังมูนี่ไหมครับพี่น้องใส่บึกๆใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวจังบากันครับ อ่า
อ่า
ไปดูคอกต่อไปกันครับพี่น้อง
ไปลูกไป
ตัวนี้โบดดีนะครับพี่น้องเด้อหัวโล้นครับหัวโล้นธรรมชาติเขาบ่มีหรอกครับพี่น้องมีเท่านั้นล่ะ อ่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นงัวท้องนะพี่น้องมึง
จะเป็นงัวท้องค่ะได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ้วนๆโอ้ท้องสี่เดือนแล้วนะครับอ่าท้องท้องของไอ้ไทยพ่อได้กับแม่
อันนี้ใส่ ซีไว้เลยค่ะ
ใส่ ซี วาย ด้วยครับใส่ ซี วาย นี่เป็นรวมเพศหรือแยกเพศครับ
อันนี้ใส่หมูธรรมดาค่ะต้องรุ่นเอาเลยสมัยนั้นแยกเพศมันก็รุ่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านึง
โอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แยกเพศแต่ว่าตัวนี้ใส่รวมเพศด้วยครับก็คือเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องหัวโล้นเนาะเบื้องเราเป็นท้องแรกป่ะครับนี่
จ้ะ อันนี้ท้องที่สองค่ะเดี๋ยวนี้
ท้องที่สองนะครับตัวนี้รับประกันท้องให้แล้วนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ จ้ะตัวท้องเรียบร้อยแล้วรับประกันท้อง
อ่า รับประกันท้องนะครับบัดนี้ตัวนี้นี่เป็นลูกเป็นสายทั้งในแม่หูบ่
อันนี้เป็นว่าแม่นอยู่ในใบหรือว่ามันลูกเกมบอลอะไรจะมาไล่ตัวจำมาได้ต้องเบิ่งตามใบเลย
เออต้องเบิ่งตามใบนะครับเป็นมีใบทูโตนะครับพี่น้องเด้อใบเอฟใบเพดิกรีนะครับพี่น้องเนี่ยรูปร่างลักษณะหัวนะครับพี่น้องครับหัวโล้นๆนะครับพี่น้อง
ลูกงามบักคักจะลูกเพิ่นสวย
นี่แหละ ลูกตัวนี้ก็งามบักคักว่าสันว่าอยู่นี่บ่ครับลูกมันไปแล้ว
ลูกขายแล้วค่ะ
ขายไปแล้วเด้อครับพี่น้องนี่แหละพวกกีบพวกเล็บนี่แต่งให้แล้วนะครับเนาะ
จ้าแต่งเรียบอันนี้คือ
นี่เด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้
แต่งให้เหมือนละเหมือนว่านน่ะ
ครับตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบกว่าคือกันละครับพี่น้องครับส่วนสูงเนาะเดี๋ยวจะย่างไปเบื้องทางนี้ครับพี่น้องครับดูด้านข้างด้านนี้เด้อ อยากให้เห็นส้นท้ายส้นหางครับพี่น้องครับเอามุมใดมืดแน่ก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องครับนี่แหละส้นท้ายส้นหางครับพี่น้องครับ นี่พวงหางเป็นยังไงอยู่นี่หางบ่มีดอกบ่มีย่อมครับพี่น้องนี่แหละ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เอา ตัวนี้แม่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
อยู่แสนสี่ค่ะ
แสนสี่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมันเข่ามุมทางนี้พี่น้องเอาแสนสี่เด้อครับพี่น้องครับก็ต่อรองได้แหละครับพี่น้องครับซึ่งรถรับส่งอยู่นี่ปกติเป็น ธรรมชาติธรรมดาเลยเด้อครับก็คือส่งฟรีในรัศมีของภาคอีสานนะครับพี่น้องสองร้อยกิโลเมตรส่งฟรีเด้อครับเด้อ อ่ะนี่แหละหลังตรงดีครับพี่น้องตัวนี้ นี่เด้อ
มาเลยมาเร็ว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 
เอาไปทางผู้ดุไปทางทางคุณเร็วอยากให้เห็นข้างทางนี้ครับ
กิน มาลูกมา
อ่าเอา นี่นะครับพี่น้องครับ
มามา เออเพิ่นเสียงออกลูกเพิ่นจับไปไหมถ้าเพิ่นหมุน
เอา เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับตัวนี้แสนหาเด้อตัวแรกนี่ อู้ใส่ยังไงล่ะหรือว่าผู้ใดอยากจะชมรุ่นไอยอด ไอ เอส นะครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ทั้งผลเหลือหลายอยู่ด้วยครับ ต่อไปเอาตัวไหนครับ
นี่เอาตัวหมูนี่แหละหมูที่ขายหมูนั่นเอาไว้ก่อนหมูเบียร์
หมูใหญ่ๆนี่เราแพงแพงตัวตัวเฉพาะตัวตัวเล็กๆครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวไรนี่ตัวใหญ่ครับ
ไปลูกไป ลูกไป
เอาไปทางคุณลูกเร็ว
หยอกโพดกับโพดเบิ่งดูหมาเขามาเล่นน้ำกัดเสียก
ทั้งหมาทั้งวัวปล่อยเหรียญน้ำกันเลยเดี๋ยวผมจะยางมามุมนี้ครับพี่น้อง
หมากัดกัดเออหมาก็หยอใหญ่เสียกงัว
เอช เอส บวกหนึ่งเจ็ดสามนะครับพี่น้อง
จะเป็นลูกของซีไว้เนี่ยอันแม่เพื่อนเนี่ยจะว่าไส้เคฟสามหนึ่งนี่คือท้องแล้วค่ะ
โอ้ตัวนี้ติดท้องหรอวะแม่
ครับเชื่อมือกันครับตัวแดงๆค่ะซ่าเรียบร้อยแล้วรับประกันท้อง
ท้องตัวที่สามเลยนะครับพี่น้อง อ่า เค เอฟ สามหนึ่งเมื่อก่อนผมไป
แมนค่ะเทพสามหนึ่ง
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้นะครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ยส่วนหน้าหัวโล้นธรรมชาตินะครับลักษณะเด่นของเพิ่นตัวนี้ก็สี่ร้อยสี่สิบได้นะครับเด้อนี่เงาหางยางใหญ่ท้ายตันๆครับพี่น้องครับ เอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ให้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อหนังอยู่หรือย่นก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอามุมกว้างๆครับพี่น้องครับอ่าเห็นชัดบ่ครับนี่ เดี๋ยวจะพาให้เบื้องหลีบเบื้องกีบเบื้องเล็บเด้อครับเด้อ เพื่อที่พี่น้องจะได้พิจารณาถูกมุมเนาะกับไทยเป็นไก่ให้เบื้องก้อนคือว่า
ไปลูกไป
แล้วก็จังเขาว่าเบื้องตัวจริงๆตัวเป็นๆเอาครับพี่น้องครับนี่แหละ
ไปลูกไป
นี่ นี่การเดินการยางกับบ่มีปัญหาตำหนินะครับพี่น้องครับตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
อยู่แสนเอ็ดค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตัวนี้งัวทองนะครับพี่น้องครับ
ค่ะรับประกันทอง
รับประกันทองให้พร้อมนะครับเด้อ อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับพี่น้องครับ อ่า นี่ เอา นี่แหละครับ อ่าไปไปเลยนะครับจะได้เห็นงัวหลายๆตัวครับพี่น้องครับ นี่ผู้ลงคนมาคือว่าหลายแท้ว่าสันว่าอ่ะก็อยากอธิบายให้พี่ให้น้องเห็นนะครับเนาะไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่แพงคือกันครับพี่น้องครับนี่หมายความว่าเป็นราคาแพงนี่เราแพงงัวไหมครับพี่น้องครับเราบ่อยากปล่อยเนาะเราว่ามันงามอยากเอาเก็บไว้ อ่า
ไปไป
นี่นะครับ
ตัวสีขายเลยจะเอาไว้กัน
ตัวใหญ่ๆนี่แล้วก็เอาไว้ก่อน
จะอันจะท้อง
นี่มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับ
ตัวนี้ซาท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวนี้ ตรวจท้องอีกแล้วเป็นท้องตัวที่สี่แล้วนะครับเด้อตัวนี้บึกอีหลีครับพี่น้องอ้วนก็หมูแล้วครับตอนเนี้ยนี่เด้อหนอกตั้งเอาตัวนี้ท้องพ่อเลยครับนี่
อันนี้ใส่เคเอฟหกแปดค่ะ
ใส่ เค เอฟ หกแปดด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้เนื้อหนังถือว่าอ่าบึกมากๆด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวจะพายางอ้อมไปเบิ้ง
เนี่ยอันนี้เลี้ยงตะเกิดเลยล่ะเนี่ย
อ่า ส่วนหน้าอันนี้เลี้ยงตั้งเกิดไม่ไม่เล่นเป็นปะครับเนี่ย
ค่ะเลี้ยงเป็นนี้เป็นง้อลูกคอกเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกหาสองศูนย์ค่ะ
มา ห้าสองศูนย์ใส่ เค เอฟ หกแปดหมายเลขศูนย์สามหนึ่งนะครับอู้หางไหม หันไถ่มาพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งทางไถ่ทางนี้นะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนอีหลีตัวนี้
พอท่านได้ถึงสองขวบค่ะ
งอประทันถึงยี่สิบสี่เดือนครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่บักครับตัวนี้ส้นสูงกับเกินร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับพี่น้องครับนี่หัวหล่นๆนะครับเด้อหน้าเอิกนี่ว่าเป็นงัวพอพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่คอขาก็ถือว่าติดดำอยู่แล้วครับพี่น้อง
เลี้ยงง่ายกินง่าย
นี่อยากจะได้แบบนี้ เลี้ยงง่ายกินง่ายว่าสันว่าหน่อบอกง่ายหนังหนาดีอยู่ครับพี่น้องครับหนังหนาตันลึกอ้วน นี่เอาตัวใหญ่ๆจังสิเท่าไหร่ครับแม่นี่
อยู่แสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งเอาพี่น้องครับงัวแสนแปดได้
อันนี้เล็บแต้งเรียบร้อยแล้วค่ะเล็บแต้งให้แล้ว
ตัวใหญ่ส่ำใด เล็บแต่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อนี่เด้อครับเด้อนี่ นี่เล็บกีบงามๆอยู่เด้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งสังเกตข้อการดูแลของงัวแล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่ พื้นพื้นซ้ายนี่ยางสบายตีนเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นตอนนอนเล่นเย็นดีใช่ไหม <laughs> เอาเนาะหนึ่งแสนแปดหมื่นครับพี่น้องเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละผู้ใดมักใส่ใหญ่บึกๆนะครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้อ
ไป
เขามาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับนี่
ฟังคุณ บ่ฟังคุณบ่บ่บ่ท่านให้ปล่อยฟังเอาไว้ก่อน
เออฟังนี่เราว่าท่านจะปล่อยแต่ว่าผมติดไทยสักๆเห็นหลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาไว้ก่อนมาสั่น นี่อยากจะเยี่ยมอยากจะชมเขามาเบิ่งเอาครับฟังนี่บ่ท่านได้ปล่อยแต่ว่ามีอีกหลายตัวให้พี่น้องได้เยี่ยมชมอยู่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะไปทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่แหละ สูตรอาหารของเพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่ครับเลี้ยงจังไดคืออ้วนเป็นสัตว์ไว้แท้ก็มาศึกษาเอาครับพี่น้อง อ่านี่นะ เราก็จะเลี้ยวเลาะไปตามซอกนี้นะครับ อ่า โอ้ คอกนี่ อ๋อมันงัวมาใหม่แต่แม่ลูกก็มีนะครับ
เป็นโคตรแม่ลูกค่ะ
โคมแม่ลูกนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับแล้วก็งอทั้งไอ้ตรงนี้ก็ ตัวขาวน่าจะมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน
อันนี้แม่ผสมผ่านรอบแล้วค่ะ
เอามาเบิ่งคู่นี่ครับพี่น้องครับ คู่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาแม่เอามาทางพี่ครับ
ไปพูดลูกไป
ไปทางทางมุนไปเร็วไปไป ไล่ไปทางพุ่นจังสิจิงแก้งไปเร็วไปเร็ว
ไปพูดลูกไป ไปลูกไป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 
ไปเร็วไปเร็ว
ไปพูดเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ไป
นี่ตัวนี้เบื้องตัวนี้เบื้องเนื้อหนังครับเดี๋ยว
อ้วนพี่ลูกมา
จะให้เราไปมุมพุ่นครับพี่น้องครับมันจังสิอ่าเห็นชัดนะครับเนาะ
ขนาดแม่แม่บ่โบดค่ะนี่ลูกดีปะครับ
เออ เอาหลบหลบมุมครับพี่น้องเออ ตัวนี้เป็นงัวที่อ่าแม่นี่บ่บ่โบดครับพี่น้องออกสีเหลืองเอ้ยสีสีแดงแดงบ่ได้เข้มนะครับแต่ว่าลูกนี่สีแดงเข้มมาครับแล้วก็ติดโบดมาทุกส่วนครับพี่น้องครับนี่แหละเอากะให้เบิ่งการส่งลูกไปน้ำเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับพี่น้องเด้อเอา เอาแม่ตัวนี้เป็นลูกของพ่อได้ก่อนครับนี่
อันโตโตแดงๆนี่เป็นลูกของ ซุปเปอร์เอ็กค่ะได้เกือบสี่หกเดือนแล้วได้หาเดือนกว่า
ห้าเดือนกว่า
ค่ะ
โอ้ห้าเดือนกว่าซุปเอกตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัว เอฟ สอง เด้อตัวลูกนี่
แม่เพื่อนนี่ผสม
ส่วน
ใส่สามหนึ่งไว้
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องบัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง พันรอบแล้ว
จ้าผ่านรอบแล้วค่ะ
พันรอบเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงกันกะแต่แต่ร้อยห้าสิบได้นะครับตัวแม่
อันนี้เป็นงัวสาวเลยนี่ในท้องนี่เป็นท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับคู่นี้นะครับเด้อเราจะให้เบิ้งอ่า ทั้งหน้าทั้งตาครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้ทรงลูกงามมากครับพี่น้องสีแดงจัดเข้มบัวถูกส่วนนี่แหละครับนี่ข้อขากีบเล็บนะครับเนาะเบิ้งเอาด้วยครับพี่น้องเด้อ
เชื่องปะคะค่ะ
วัวเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับนี่ เอา นี่แหละในส่วนของลูกกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไล่ลูกไปทางคุณกันพี่น้องเอาไปทางคุณลูกโอ้ อ่า นี่พี่น้อง เอาแม่คู่นี้ว่าว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันลูกอันสีแบ่งขายตั้งแต่แม่ค่ะ
โอ้สิแบ่งขายตั้งแม่ลูกสิเก็บไว้นะครับพี่น้องนี่แหละการส่งลูกของแม่นี่ผู้ใดเห็นแล้วอยากจะได้ตัวนี้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อเอาเฉพาะแม่นี่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ แม่นี่ขายอยู่แปดหมื่นห้าค่ะ
แปดหมื่นห้านะครับพี่น้องครับเอานี่แบ่งเฉพาะแม่นะครับเด้อเป็นแม่เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วผสมตัว
แม่พานรอบพอดีพอดีค่ะ
พันรอบพอดีส่งไอ้ยังก่อนผสมตัวใดก่อนแม่
อันนี้ผสมเคฟสามหนึ่งค่ะในท้องเนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ
มันเตะลูกออกนมละ
เออพอลูกมันออกนมแล้วครับพี่น้องครับไม่อยากให้ลูกกินนมแล้วลูกใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง
อันนี้กินมื้อละรอบนี่แหละ
อ่านี่นะครับอันนี้เฉพาะแม่นะครับพี่น้องเด้ออ่ามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ต่อไปครับพี่น้อง
ไปเบิ่งอีเท่าไป
โอ้ เป็นงัวขาวงัวเท่านะครับงัวเท่าโบดแล้วก็เบิ่งครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยดิพี่น้องตัวนี้
ได้ท้องสองค่ะ
แม่มันท้องป่ะครับนี่
ท้องได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วค่ะ
โอ้ตัวนี้ท้องในเจ็ดเดือนกว่าเด้อครับเด้อตัวแม่ไอ้ขาวโบดนี่ครับพี่น้องครับเป็นท้องที่ใดแม่ท้องท้อง
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองอันนี้ลูกมันเป็นบ่ครับนี่
อันนี้ลูกค่ะ
โอ้พี่น้องไอ้เบิ่งลูกตัวนี้ตัวใหญ่ขาใหญ่บ่ครับ มันก็ได้โครงสร้างแมนมานำล่ะ
ลูกนี่ได้ ลูกนี่ได้แปดเดือนลูกลูกเทพสามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุแปดเดือนนะครับแต่ว่าตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แปดเดือน
อันนี้เกินร้อยสามสิบห้าสิบเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้
โตเมียนี่ร้อยห้าสิบแปดค่ะความสูงวัดแล้ว
ตัว ตัวแม่นี่วัดแล้วส้นสูงนี่ร้อยห้าสิบแปดเด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้สองสามหนึ่ง สองสามสองเป็นแม่ลูก เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับเนาะ
แม่ใส่เคฟสามหนึ่งไว้คือเขาค่ะ
แม่ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง กี่เดือนหรอครับแม่
ในเจ็ดเดือนก็กว่าแล้วค่ะ
เจ็ดเดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละอ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แล้วก็แม่นี่ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้
ไปตัวเก่าค่ะแม่
คือเก่าตัวเก่านะครับพี่น้องครับส่งลูกเป็นยังไงอ่าตัวนี้ตัวนี้แม่นี่เพิ่งกรับประกันทองให้นะครับเด้อ ส่วนหน้า โอ้เนื้อหนังข้อนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้องตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับขาบักใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
อันนี้โชว์ซื่อๆค่ะครูเนาะ
นี่ โชว์ซื่อๆว่าแม่
<laughs> โชว์ซื่อๆค่ะ
โอ้ใครอยากได้ก็มาแอลเอาคือเก่าล่ะครับตัวใดบาโชว์นี่พี่น้องเอาโชว์ซื่อๆเอาจะไปหามาแตะใส่บุตรตัวใหญ่สิก็ได้ เอาต่อไปคู่แม่ลูกคือกันนะครับพี่น้องเด้อ
ลุกเลย
อ่ะเดี๋ยว ลูกขึ้นไหมลูก
ลุกเลย
อ่า อันนี้ก็เป็นแม่ลูกคือกันนะครับเด้อ
แม่ลูกค่ะ
อันนี้นี่นะครับพี่น้องครับเอ่อ ลูกคน
เป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์ค่ะ
ลูกซุปเปอร์เอ็กหมายเลขหนึ่งแปดเก้า
ได้หกเดือนพอดี
หกเดือนอันนี้เป็นง้อ เอฟ สอง นะครับพี่น้องพวกเลขพวกเบอร์นี่เพิ่นตีสุดโตนะครับพี่น้องเด้อนี่
อันนี้ได้ใบเพชรมาแล้วค่ะ
ใบเพชรมาเลยนะครับครูนี่เอาแม่ไปเอาลูกไปแม่มาทั้งนี่เออ มาเลย
แม่เพื่อนนี่ผสมได้ยี่สิบแปดมือแล้วค่ะ
โอ้เอาลูกซุปเปอร์เอ็ก
ค่ะแม่นี่ใส่ซีไว้ไว้ยี่สิบแปดมือแล้ว
บัดดีแล้ว แม่นี่ผสมซีไว้
โอ้ โอ้แม่แม่แม่ซีไว้
ซีไว้ป่ะแม่
แม่ค่ะซีไว้
เออมันหลายตัวนะครับซีไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ เอฟ หนึ่ง
ผสมผ่านรอบได้ยี่สิบแปดมือแล้วค่ะเนี่ย
อ่าแม่ผสมผ่านรอบแล้ว ซี วาย นะครับอันนี้ซูเปอร์เอ็กนี่โบจัดคือกันครับพี่น้องคู่นี้ก็ได้ ส้นสูงแม่นี่ก็เกินร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบแล้วครับพี่น้องตัวใหญ่ดีอยู่เนื้อหนังดีเม็ดสีดีครับตัวนี้เอากันเลือกเอาละครับพี่น้องครับลูกเห็ดเขาเรียบร้อยแล้ว คู่นี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่สองแสนห้าค่ะ
สองแสนห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะชมความงามนะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้พันธุกรรมดีๆเม็ดสีดีๆไปต่อยอดก็เพียงว่าเมียให้เลือกหลายนะครับเด้ออ่าก็มีมีหลากหลายราคาราคาพี่น้องจากแสนต้นๆพูน
แม่เพิ่งกับหัวตอนนี้เพิ่งได้ท้องเดียวกันนี่ท้องสองในท้อง
หูทางพุ่น ห้องที่สองนะครับง้อสดๆอยู่เอาปล่อยแมนไปแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกครับพี่น้องลูกซุปเอกเอาเบิ้งกล้ามเนื้อชัดๆครับอ่าให้พิจารณาชัดๆได้ครับพี่น้องตัวนี้เนาะ ขาใหญ่ดีครับพี่น้องตัวนี้
หกเดือน
หกเดือนง้อคือตัวใหญ่แต่สมัยนี้ไหมเนาะหกเดือนไหม
ตัวนั้นได้แปด
ป้าพี่น้อง เบิ่งเค เอฟ สามหนึ่งตัวก่อนก็ลูกแม่ขาวกับใหญ่ไปอีกครับพี่น้องครับหนังหนังไหนหลี นี่
ลูกกินนมเลย
เห็นบ่เบิ่งดูน่ะมันคุ้มกินน้ำมันใหญ่หล่ะแม่แม่นก็บ่ให้กินครับพี่น้อง
แม่เพิ่นเตะออกไปไว้
มันก็รำคาญเนาะ
ไว้กินตัวละมือแล้วหรอก
เออ บัดนี้มาเบิ่งงัวหัวโล้นทางนี้ครับพี่น้องครับ
อันนี้เพิ่งจะย่านมค่ะอันคือรอบเพิ่งเมื่อวานนี่ล่ะเลยว่าให้ได้ผสมรอบหน้า
ลูกลูกกันไปใส่ลูกแยกเนาะมันบ่
ค่ะ
ห้องแยกๆอยู่ เอาตัวนี้ บ่ทันได้ผสมนะครับ
จ้าบ่บ่ทันได้เปิดดอกตัวเนี่ย
บ่ทันได้เปิดโล้นธรรมชาติครับพี่น้องแต่ว่างามอยู่เอามาเลือกเอามาแอลเอาครับผม เดี๋ยวผมจะออกกว้างนี่นะครับ ขออนุญาตลอดครับผมเอาดากออกก้อนนี่แหละบัดนี้ เออ โอ้มีตัวเลือกหลายครับพี่น้องครับเพียงฟาร์มผู้ใดมองหางัวงามหรือว่างัวโครงสร้างใหญ่ๆพันธุกรรมดีๆครับพี่น้องครับเออหมื่นลุ่ม นี่นะครับพี่น้อง บัดนี้ก็เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ยอดไอ้ทางนี่คือเก่านะครับผู้ใดถามหางัวพอพันธุ์ไหมครับพี่น้องครับอยู่นี่มีให้อยู่ด้วยมีตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
นี่เดี๋ยวตัวนึงมันขี้ดื้อ
นี่ ตัวหนึ่ง นี่นะครับพี่น้องหนึ่งตัวนี่แหละงัวพอพันธุ์ครับผมเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งกันครับ
เออเออ
เออมันจะมีรุ่นยานมหรือห้องแอกๆอยู่นี่
เอออย่างลูก ห่วงหาหมู
นี่ งัวพอพันธุ์ไอ้ตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้หาจักเดือนกว่าแม่ตัวนี้
ได้หาเดือนกว่าค่ะเดี๋ยวนี้
นี่นี่พี่น้องครับวัวพ่อพันธุ์เนื้อหาเดือนกว่าตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องอันนี้ลูกของพ่อได้ก็ครับนี่
ลูกแค่สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้กับมาเอาเด้อหัวโล้นๆนี่นะครับว่าได้เห็ดเขาดอกนี่ นี่เนาะตัว เท่าใดก็แม่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นเก้าค่ะ
นี่หาหมื่นเก้าครับพี่น้องครับมาเอาเด้อวัวพ่อพันธุ์ตัวใหญ่เด้ครับเนื้อหนังดีลึกโครงสร้างใหญ่ไข่ดำปลายลึงดำครับพี่น้องครับ อ่าอยู่นี่แม่เปิดตัวใดแน่ครับบัดนี้นอกจากตัวผู้
เปิดถ้าตัวนี้ค่ะลูกซุปเปอร์เอก
ลูกซูเปอร์เอ็กเมาแดงๆนี่แหละครับพี่น้อง
ได้เจ็ดเดือนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง พี่น้อง
เอฟ สองค่ะ เอฟ สอง
เป็น เอฟ สอง ส่วนใหญ่ข้อนี้จะเป็น เอฟ สอง มั้งครับนี่ เอา เจ็ดเดือนก็กลัวลูกซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตัวสองสองสี่ค่ะ
หมายเลขสองสอง
ร่อนธรรมชาติ
สองสี่เมาแดงโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ คุณอ๋อพี่น้อง ตัว ตัวตัวไหนล่ะตัวนี้เนาะ
ตัวตัวที่สอง
นี่ เออนี่ครับพี่น้องครับตัวนี้ว่าไว้เถอะกับแม่นี่
อยู่แสนสามค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับพี่น้องครับซึ่งแสนสามนี่เฝ้าเอาตอนนี้ครับพี่น้องครับจะให้ผ่านไปถึงอีกสองเดือนสามเดือนราคามันก็สิบ่หยุดตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ เอ๋เอาผู้ใดอยากจะได้ก็มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ นี่
เกียยักเอาเกียยักเอาไว้ไว้ก่อน
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง <laughs> อยากเราเพียงคือกันกับตัวนี้เอา
ตัวนี้เป็นลูกหัวโล้นทางในนี่เนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกตัวหัวหล่นทางไหนนะครับนี่แหละการส่งลูกไอ้
จ้ะ
ของของแม่งัวของไอ้ยูนี่นะครับเนาะใหญ่ๆแบบนี้แหละครับผม ต่อไปไปดูคอกนี้อันนี้แม่ลูกป่ะครับนี่
อันนี้เป็นแม่ลูกค่ะ อันนี้ลูกได้เจ็ดเดือนค่ะ
เดี๋ยวเบิ้ง ลูกเจ็ดเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้ง
อันนี้แม่พ่อนี่ใส่บักเล็ดคีบค่ะ ได้สามเดือนเศร้าท้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้ตัวนี้แม่ท้องใส่พอนอกเลดชิปด้วยครับพี่น้องครับสามเดือนตรวจท้องแล้วด้วยครับ
ค่ะ อันนี้ตัวท้องเมื่อวานนี่ค่ะ
ล้วนธรรมชาติทั้งคู่ป่ะครับนี่
แม่ค่ะโลดธรรมชาติแต่งเล็บอย่างเรียบร้อยแล้ว
ล้วน ล้วนธรรมชาติทั้งคู่ตาตัดกีบแต่งเล็บให้เรียบร้อยแล้วแม่ก็ติดท้องเลดชิปให้แล้วพี่น้องอันนี้ลูกของพ่อได้ก็ครับตัวนี้
ลูกเทพสามหนึ่งค่ะลูกเพื่อนน่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนาไอ้สี่เหลี่ยมดีครับพี่น้องครับมึงด้านข้าง
ได้เจ็ดเดือนพอดีค่ะ
ตัวยาวพร้อมเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับ บดนี่จัดได้หละเบื้องขอขากำไรครับ งวดเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเด้อเอาตัวแม่เด้อครับพี่น้องนี่ นี่พวกเป็นงวผูเด้อครับพี่น้อง นี่แหละนี่ก็จะร้อยห้าสิบกว่าแล้วล่ะครับส้นสูงเนาะตัวยาวพร้อมครับพี่น้องแม่มันนี่ นี่ใครอยากจะได้
แม่ค่ะว่าเพิ่งจะท้องแรก
เออ
ท้องสองนี่แหละในท้องนี่
สดสดหูสั้นๆครับพี่น้องหูไม่ยาวเด้อกระโหลกเนี่ยยาวๆสวยๆหัวโล้นธรรมชาติครับผม เอาคู่นี้แม่ว่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้สิขายตั้งแต่แม่ค่ะอายุสองแสนบาทลูกเอาไว้ก่อน
โอ้แม่นี่สองแสนนะครับอ่าท้องเรดชิปนะครับพี่น้องครับอ่ารับประกันท้องให้นะครับตัวนี้เด้อ
จ้ะได้สามเดือนนิดๆ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับล้อหมุนพร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องหรือพูดคุยอ่า ในเรื่องของค่าขนส่งพูดคุยกันได้นะครับได้ราคาต่อรองได้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับมีให้พี่ให้น้องเลือกชมหลายสำหรับอ่าเปียกฟาร์มนะครับเนาะเดี๋ยวเอาลูกออกมาบ้างอีกนะครับแม่
เบอร์แม่เพื่อนนี่ ไปลูกไป
มาเร็วมาเร็ว
แม่เพื่อนนี่เบอร์สองสามห้า
อ่า
ไปลูกไป
เป็นอ่า
ไปลูกไป
อ่ามาลูกเออ
ไป
มาเร็วมาเร็วพุ่นหน้าเอิกไล่บกกวางนี่ครับพี่น้องนี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตัวลูกครับพี่น้องครับ เอาจะให้เบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับนี่แหละตัวตัวใหญ่ตัวยาวทั้งแม่
แม่เพื่อนว่าสิ แม่เพื่อนว่าไปสูงเหยียบร้อยหกสิบเป็นสิ
เออร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับอ๋อ
ซ้ำอีขาวเหรอ
ตัวซ้ำตัวขาวนะตัวตัวขาวก็ร้อยห้าสิบแปดครับ
แม่ค่ะร้อยห้าสิบแปดตัวขาวตัวนี้บ่ได้วัด
เออ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้องครับเอา นี่ หมายเลขสองสามหกครับพี่น้อง อ่ามีอีกป่ะครับแม่ท่านนี่
มีใจอีเนี่ยค่ะอีขาวเท่า
ปาดหัวเราก่อนชุดเต็นฟังทางนี่ไหมครับพี่น้องมีแต่บักเนื้อหนังจัดจัดทั้งนั้นเลยเนื้อหนังหนาๆเนาะ
ลูกหาสองศูนย์เนี่ยค่ะขายอยู่ หาหมื่นตัวตัวเดียวขายตัวเดียวแต่ตัวนี้นะ
เอาปล่อยปล่อยจะพอตัวเท่านี่เป็น
แม่นค่ะให้ตัวเท่าค่ะ
เอฟหนึ่งเอฟหนึ่งนะครับพี่น้องครับหาหมื่นนะครับเท่านี่บดจัดครับพี่น้องตัวนี้ลูกของห้าสองศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ห้าสองศูนย์ห้าหมื่นนะครับเด้องวดจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ได้หกเดือนพอดีค่ะ
หกเดือนพอดีหมายเลขสองสองห้านะครับพี่น้องครับนี่แหละวงไก่ๆครับพี่น้องครับพวกคอขาเป็นยังไงเนาะขอขาดีๆนะครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งหมูทางนี่ครับพี่น้องนี่
ลูกสาวข่อย โอ้ยแม่เหยียบหางขาดสิเอาไว้ซะแล้วนะคนมาขอซื้อหลายอยู่
ตัวนี้มันตัวงามแต่ว่าพี่น้องครับ
แม่น แม่เพิ่นเหยียบนะหางห้อยไว้หั่นน่ะ
แต่ว่าเมียแม่เหยียบหางขาดแม่ผมขอหางเห็นพวกกุญแจนี่เพียง
นั่นดิหางอะห้อยไว้
เนี่ย ติขอเป็นพวกกุญแจด้วยครับพี่น้อง
เอาไปเลย
โอ้ตัวนี้พี่น้องขันหางบ่ขาดนี่ไหม
ตัวนี้ คนมาขอซื้อหลายอยู่
เอาแต่ว่าหางขาดเนี่ยก็บ่มีผลต่อการทรงลูกต่อพันธุกรรมมันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าจะเสียความสวยงามความสมดุลไปนะครับมันยางเดี้ยงบ่แม่
แม่น บัวค่ะ
บ่เดี้ยงกันบ่ ถ้าจะหางเบานักหนาแล้วเนาะ
นั่นน่ะลูกก็นั่นล่ะแม่เพื่อนน่ะอีนั่นล่ะอีว่านล่ะอีวันหัวตะออกนมอ่ะ
โอ้ตัวหัวล้นๆน่ะนะ
จ้าอันนี้นี่ได้หาเดือนพอดีพอดี
เอ้ยง่วนลูกหางขาดแม่สิว่าเต้นขุบแม่นเพียงอะติ เอาพี่น้องครับมีเท่านี้นะแม่เนาะ
จ้า
อ่าใครอยากจะได้นะครับมาเอาอยู่นี่ของเปียกฟาร์มครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับพี่น้องครับกับมีง่วงไม่หลายตัวครับพี่น้องก็ขอมาแวะเวียนมาเบิ่งเอาครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ